เฮียทำอะไรคะ เฮียทำอะไรคะ โอ้โอ้โอ้ เฮียทำอะไรคะ ทำไมมันเหมือนเด็กอนุบาลหนึ่งจังเลยอะฮะ พี่อสามจริงหรือเปล่า พี่ยะเป็นพี่อนุบาลสามจริงหรือเปล่า
อันเข้าไปอ่ะ
เฮ้ยอะไรคะ สวัสดีค่ะ my friend หน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ my friend ว้า เล่นน้ำกับพี่ย่าไหมคะ นี่ไงไก่โอ๊ก เออ สวัสดีค่ะ my friend หน่อย สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเล่นน้ำกันนะคะย่าเล่นน้ำหน้าบ้านนะคะ ไหว <laughs> ย่าปิดเทอมแล้วค่ะ ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานให้ my friend หน่อยเร็ว ยิ้มหวานก่อนเร็ว ยิ้มหวานหน่อย